Past continuous ถามว่า past continuous ในที่นี้คืออะไร มันคือการกล่าวถึง step แรกของมันนะคะ step แรกของมันคือการกล่าวถึงเรื่องที่เกิดในอดีต จบในอดีต แต่ว่าคนพูดเขาอยากเน้นว่ากำลังกระทำเรื่องนี้อยู่จริงๆ เกิดในอดีต จบในอดีต ผู้พูด อยากเน้นการกระทำนี้ แบบที่สอง concept ที่สอง อันนี้จะ peak ความยากจะ peak ขึ้นมานิดนึง ไม่ยากมาก มีสองเหตุการณ์ โดยที่เดี๋ยวพี่จะเขียนเป็นไทม์ไลน์นะคะ จะได้เข้าใจนะ อดีต ปัจจุบัน อนาคต เหตุการณ์เปลี่ยนสีก่อนสวยๆ เป็นสีเขียว เหตุการณ์แรกดำเนินมาค่ะ ดำเนินมาอย่างนี้ยังอยู่ในอดีตนะคะ ยังไม่ถึงปัจจุบันนะ ปุ๊บ เหตุการณ์ที่สองโผล่โป้งขึ้นมา อย่างนี้ โผล่ขึ้นมาแบบว่าตัดเหตุการณ์นั้นไปเลยอ่ะ อยู่ดี สมมุติมันเป็น feel แบบว่าคุณกำลัง สมมุติคุณกำลังทำโปรเจกต์วิทย์อยู่ แล้วอยู่ดีๆครูภาษาไทยก็เดินเข้ามา ณรงค์วิทย์ ณรงค์วิทย์ต้องไปกับฉันเดี๋ยวนี้ เนี่ยมันคือ past continuous มันจะเป็น feel ประมาณนี้ แต่ว่าสิ่งที่พี่พูดถึง situation หรือสถานการณ์เมื่อกี้ มันคือเหตุการณ์ในอดีตนะ มันคือในอดีต แต่ว่ามันจะมีสองเหตุการณ์ประมาณนี้ ซึ่งสมมุตินะ คุณนึกภาพ ณรงค์วิทย์กำลังทำโปรเจกต์วิทย์อยู่ แล้วครูภาษาไทยเดินเข้ามา แล้วบอกณรงค์วิทย์ ณรงค์วิทย์เธอต้องไปกับฉันที่ห้องพักครู ซึ่งทีเนี้ยเหตุการณ์ต่อไปมันเกิดได้สองแบบ ณรงค์วิทย์หยุดทำอะไรสักอย่าง อีโปรเจกต์เนี้ย ณรงค์วิทย์หยุดไปเลย โปรเจกต์วิทย์ กับแบบที่สองคือณรงค์วิทย์ไม่ฟังครูภาษาไทย ณรงค์วิทย์ทำต่อ นี่ก็จะเป็นคอนเซปต์ที่สองของ past continuous นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างกันนิดนึง แต่ก่อนจะยกตัวอย่างเนี่ย past continuous จะมี พี่ยกตัวอย่างก่อนดีกว่า ยกตัวอย่าง step แรกของอันนี้นะ ของ step แรกของข้อนี้นะคะ เกิดในอดีตจบในอดีต I was watching a movie. I was watching a movie ก็คือถ้าพี่พูดแบบเนี้ยก็คือคุณอะนึกภาพในหัวได้เลยว่าพี่ในตอนนี้ของเมื่อวานอะใส่นี้เข้าไปด้วย จะได้เห็นชัดๆ Yesterday afternoon พี่ในตอนเนี้ยของเมื่อวาน พี่เมื่อวานตอนบ่ายด้วยนะ ตอนบ่าย พี่เน้นเลยนะ ตอนบ่าย พี่กำลังดูหนังอยู่ พี่ไม่ได้ทำอะไรเลย พี่กำลังดูหนังตา พี่กำลังจ้องทีวีอยู่ นี่คืออะไรวะ นี่คือตัวอย่างของคอนเซปต์แรกของ Past con นะคะ ต่อมาคอนเซปต์ที่มีสองเหตุการณ์แบบนี้ เดี๋ยวยกตัวอย่างแล้วเดี๋ยวเรามาตีประโยคออกมากัน โอเคค่ะ ตัวอย่างก็คือตัวอย่างของคอนเซปต์ที่สอง I was sleeping when the phone rang. I was sleeping when the phone rang. ก็คือ I was sleeping คือเหตุการณ์ก่อนที่เกิดตอนแรก I was sleeping เกิดตอนแรก I was sleeping หลับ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 อยู่ดีๆ หลับเสร็จได้ยินเสียงโทรศัพท์กริ๊งกริ๊งอย่างเนี้ย เออ ไอ้กิ้งกิ้งของโทรศัพท์อ่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่สอง I was sleeping เหตุการณ์แรก The phone rang เหตุการณ์ที่สอง ซึ่งทีเนี้ยอย่างที่พี่กล่าวไว้ว่ามันเป็นไปได้สองแบบ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปอ่ะ คือเราตื่นแล้วเราเดินไปรับโทรศัพท์ หรือว่าช่างแม่งช่างโทรศัพท์ ฉันไม่รับฉันจะนอน เออ มันจะเป็น feel ประมาณนี้ นี่ก็คือตัวอย่างของสถานการณ์ที่สองนะคะ แล้วมีแบบที่สามแบบที่สามอันนี้ง่าย แบบที่สามจะมีสองเหตุการณ์เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นพร้อมกัน My mom แล้วไม่เอาไม่เอาเอาใครดีแบบไหนสมไพวัน เราเอาไพวันไพวัน เออไพวัน ฉันจะบาปไหมวะไพวัน was cleaning the dish Why เดี๋ยวพี่คิดแป๊บนึง why สมปองเอาสมปองแล้ววันนี้เอาสมปองดอกสมปองเหนื่อยเหลือเกิน Why สมปอง was talk อ่ะ นี่คือเหตุการณ์แบบที่สามที่จะเกิดขึ้นได้ใช้กับ past con ก็คือมันเกิดขึ้นพร้อมกันนะคะ ถ้าแยกเป็นไทม์ไลน์ออกมา มันจะเป็นประมาณนี้ วันนี้อยู่กันยาวๆหน่อยนะคะ ทนทนกันนะ อยู่ยาวๆแหละ อยู่ยาวๆ อย่าเพิ่งหายกันไปไหนนะ จนกว่าจะถึง3 ทุ่มเด้อ เออ มาไพวัน was cleaning the dish คือเหตุการณ์แรก เกิดและจบ สมปองเป็นเหตุการณ์ที่สองเกิดและจบเหมือนกัน มันคู่ขนานนะคะ มันคู่ขนานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่คือแบบที่สามที่คุณจะเจอได้ใน past con ซึ่งทีนี้ past continuous อ่ะ มันจะมีตัวบ่งบอกอยู่สักสามตัว มันจะมี while กับ when แล้วก็ as ถ้าคุณเจอ while กับ as ให้รู้ไว้เลยว่าหลัง while กับ as จะต้องเป็น past con หลัง when เป็น past simple